สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ หลักร้อยค่ะทุกคนนะคะ หลักร้อยเนาะนี่นะคะ เสียดายที่แต้มล่างหลุดนะคะ แต้มล่างหลุดเนาะ สายหลักร้อยนะคะ ใครที่ชอบหลักร้อยช่วงนี้หลักร้อยกำลังเดินนะคะ หลักร้อยกำลังเดินแล้วนะคะ เข้าตัวเด่นนะคะ เข้าตัวเด่น เข้าตัวเน้น เอาให้เบิ่งผิดงวดตัวนี้ เข้าตัวเด่น เข้าตัวเน้นนะคะ แม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวน้องงวด งวดนี้มัน อ่า นี่ตรงของวันที่ห้านะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ เอาหลักร้อยนะคะ ก็เข้าตัวเด่นอีกแล้วนะคะ ตัวเด่น น้องงวดนี้เน้นไม่ได้นะคะ แอดเน้น เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ มันมาแปดนะคะ มันมาแปดเนาะทุกคนนะคะ อยู่ในตัวเด่นนะคะ ชุดตัดสี่ตัวเนาะ เอาสูตรล้านนะคะ ชนล่างนะคะ แปดสามกอดคอกันมาเลยนะคะ กอดคอกันมากอดคอกันแตกเลยนะคะ ปังเลยเนาะ กอดคอกันแตกสองงวดติดแล้วนะคะ สำหรับหลักร้อยของเรานะคะ เราก็จะมีสองตัวบนนะคะ สองตัวบน สองตัวล่างชุดเต็มให้ดูนะคะ ทุกคนงวดก่อนนี่ก็ งวดก่อนนี่ตัวนี้นี่หลุดไปนะคะ ทุกคนเนาะ สามแปดล่างนะคะ สามแปดล่างนี่เข้า เข้าตรงๆเลยนะคะ แต่ว่าเสียดายที่แต้มหลุดนะคะ ถ้าแต้มไม่หลุดก็คงจะได้อยู่นะคะ ได้อันนึงเสียอันนึง แต้มล่างไม่น่าหลุดเลยนะคะ สามแปดนี่ถือว่าสวยเลยเนาะ ถ้าแต้มไม่หลุดมีสิทธิ์ลุ้นเลยนะคะ เพราะว่าเราแอดเน้นไปที่สองแปดนะคะ สี่แปด ห้าแปดแล้วนะคะ อ้าวไม่แน่นะคะ สูตรมันมาอย่างนี้เนาะ โอ้ เจ็ดแปดก็งาม สี่ห้าแปดนะคะ กอดคอกันมาเองเลยนะคะ ชุดล่างนะคะ ทุกคนนะคะ มีสองตัวล่าง สองตัวบนชุดเต็มนะคะ สองตัวล่างนี่เข้าในชุดเด่นเลยนะคะ นี่ชุดเด่นของเรานะคะ เฮ้ย แต้มบนหนาหลุดเลยเนาะ อุตส่าห์จับได้นะคะ แต่ว่าบนนี่หลุดนะคะ บนนี่หลุดนะคะ ทุกคน สี่ห้าบ่ เปลี่ยนสูตรบ่ค่ะ อีกสูตรหนึ่งมันก็เดินดีอยู่นะคะ เดี๋ยวต้อง ต้องลองนะคะ ต้องลอง ลองเอาสูตรเจ้าแม่มาใช้บ่ค่ะ <laughs> ลองเอาสูตรเจ้าแม่มาใส่เนาะ สองตัวบนนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปหลักร้อย คลิปสองตัวล่าง คลิปสอง คลิปสองตัวบนนะคะ ชุดเต็มค่ะทุกคนนะคะ ชุดเต็มเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็ วิเคราะห์ดูนะคะ วิเคราะห์ดู ถ้าชอบก็จัดก็ตามนะคะ ถ้าชอบก็จัดก็ตามทุกคนลองดูนะคะ เอ้ย แปดศูนย์สี่นะคะ มีทุกแปดนะคะทุกคน โอ้ย สามตัวอีซอย อีซอยสิเป็นลม โอ้ย อยากได้สามตัวตรงจักงวดเด้นี่เนาะ แปดหนึ่งสี่ แปดศูนย์สี่ โอ้ย เอามาดูนะคะ หลักร้อยงวดนี้แอดให้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ หลักร้อยนะคะ ทุกคนนะคะ หลักร้อยงวดประจำวันที่นะคะ วันที่วันพุธนะคะ วันพุธที่เจ็ด ซึ่งยังไม่ใช่วันพระนะคะ วันพุธ โอ้ วันพระวันอาทิตย์นู่นนะคะ โอ้ บ่ยากค่ะ บ่ยาก บ่ยาก วันพระวันอาทิตย์ค่ะทุกคนนะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ค่ะทุกคนนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ หลักร้อยของเรางวดประจำวันที่เจ็ดนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง นี่คือชุดเต็มนะคะ มันจะกอดคอกันมาไหมนะคะ เอ้ย งวดก่อนนี่ใส่บักคักหนึ่งเจ็ดบ่ค่ะ หนึ่งเจ็ดนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด นี่จะมาออกงวดนี้บ่ค่ะ <laughs> นี่นะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ถือว่า ลาวพัฒนานะคะ หลักร้อยเลขยังเลขยังอยู่สูงอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้แอดยังไม่ค่อยเห็นหลักร้อยลงต่ำนะคะ ดูจากสถิติแล้วนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ ชนที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ ชนที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เราเอาขึ้นเป็นเด่นทันทีเลยนะคะ เราขึ้นเป็นเด่นทันทีสี่ตัวนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ เน้นเจ็ดเก้าศูนย์นะคะ แอดเน้นไปที่เจ็ดเก้าศูนย์ แอดจะเน้นได้ไหมนะคะ หรือแปดมันจะมาสองงวดนะคะ อานี่สถิตินะคะ สถิติเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เอาไม่แน่มีลุ้นนะคะ ไม่แน่มีลุ้นนะคะ เพราะว่าถือว่าเดินเยอะอยู่นะคะ ถือว่าเดินเยอะอยู่เนาะ โอ้หกก็เดินดีเนาะ เอานี่นะคะ ถือว่า เป็นตัวที่เดินดี ศูนย์ ศูนย์นี่ โอ้ ศูนย์นี่ก็มาสองสามครั้งแล้วนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ นี่สถิตินะคะ สถิติหลักร้อยของเรานะคะ ทุกคนชุดเต็มนะคะ กอดกันมาสองงวดติดแล้วนะคะ สิบกับหน่วยนะคะ กอดกันมาเองเลยนะคะ ทุกคน มาสามหกนะคะ มาสามแปดนะคะ สามหกแล้วก็สามแปดเนาะ อีหยังตัวแล้วบาทนี่อันนี้ก็เป็นเด่นล่างนะคะ เด่นล่างงวดนี้ให้ไปที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ เด่นล่างสิบหน่วยนะคะ จะมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์ไหมนะคะ เราต้องมารอดูรอลุ้นกันนะคะ ทุกคน ตำแหน่งเจ็ดนะคะ ตำแหน่งเจ็ด กำลังเดินนะคะ นี่เดินมาสองงวดติดแล้วนะคะ ตำแหน่งเจ็ดเนาะ อ่า ตามนี้เลยนะคะ แคปเอาเลยนะคะ หลักร้อยของเราค่ะ ทุกคนนะคะ สายหลักร้อยนะคะ แอดจะตัดได้ไหม จะเน้นได้ไหมนะคะ รอดูค่ะทุกคนนะคะ ไปกันต่อนะคะ สู้กันต่อนะคะ วันจันทร์ปราบเซียนของแท้ เอานี่นะคะสิบล่างนะคะ ทุกคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ หน่วยล่างเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ ตัวนี้เป็นชุดเต็มนะคะ เด่นล่างเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์เนาะ นี่นะคะหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สองนะคะ ถ้าว่าเป็นตัวเต็มนะคะ เอาอ่านเอาเลยค่ะทุกคนนี่นะคะเก็บเอานะคะ เอ้ยสี่สิบยังมีสี่สิบติดมานี่หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดสวยนะคะ ต้องรอดูสูตรอื่นๆนะคะ มาเทียบดู โอ้ถ้าออกตามตูดนี้จะเสียใจอยู่ด้วยนี่สี่สิบนี่ ต้องรอดูชุดอื่นนะคะ จะเป็นสูตรไหนที่มานะคะ สูตร บี หนึ่ง บี สอง นี่ก็จึ้งนะคะ ทุกคนนะคะ สูตร บี หนึ่ง บี สอง ก็เข้าดีดี เอามาดูสองตัวบนนะคะ ชุดเต็มค่ะ ทุกคนสองตัวบนชุดเต็มนะคะสิบบนนะคะ ให้ไปที่นะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ หน่วยบนหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ เด่นบนหก เจ็ด แปด เก้าโอ้เด่นคือสูงแข็งกว่านี่ โอ้บ่เป็นสีมาอีหลีบ่เลย เอาสี่ศูนย์ สี่หนึ่งบ่แม่นสิตามตูดแอดบ่เนาะ ออกอีหยังก็ออกเถอะขออย่าออกสี่ห้าอีกเด้อ ไม่แน่เด้อเฮ้ยสี่ห้าน่ากลัวจังเลยนะคะอ้ามีสี่หกด้วยนี่สี่หกนี่ก็ออกบ่อยนะคะ ทุกคนนะคะ อ่าแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ชุดเต็มนะคะ เป็นชุดเต็มก่อนเนาะอันไหนที่ติดเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้านะคะแอดจะติ๊กไว้ก่อนเลยนะคะ เด่นบนเป็นเด่นบนสูตรใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะ เด่นบนสูตรใหม่เลยนะคะสี่ตัวนะคะ สถิติเด่นบนสูตรใหม่นะคะ ทุกคนนี้เนาะ เอาแคปเอานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอสวัสดีค่ะโชคดีจ้า